โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ ห้า Real Life กันอีกแล้วนะครับผมพบกับเจ้าจอร์จคนเดิมครับเพิ่มเติมคืออ่าผมไปแก้บ้านมาใหม่นะครับผมเพิ่มหลังบ้านมาตรงนี้เป็นประตูหลังบ้านนะครับแล้วก็เราสามารถเดินลงบันไดตรงนี้นะครับแล้วก็มาตกปลาหรือว่าเล่นน้ำริมสระได้นะครับผมนี่เผื่ออยากจัดปาร์ตี้ริมสระนะครับผม <laughs> นู่นตรงนู้นมีคนมีคนกำลังตกปลาอยู่ด้วยนะครับดูดิฉันนั่งตกปลาเอ้ยไม่ใช่ดิฉันยืนตกปลาอยู่ริมตลิ่งแปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อก็สามารถมาตกปลาตรงนี้ได้นะครับผมตอนนี้เจ้าจอร์จก็ยังไม่มีงานทำนะฮะยังแบบว่าเป็นคนว่างงานอยู่นะครับผมนี่ตรงนี้ผมก็ทำเป็นบันไดลงนะอย่างดี <laughs> ที่รักจ๋าที่รักทำอะไรเขากินนะวันนี้โอ้ยเตามันใช้ไม่ได้ตัวเองสงสัยวันนี้ต้องกินข้าวนอกบ้านแล้วแหละเอาเหรองั้นกินข้าวนอกบ้านงั้นเราไปกินข้าวนอกบ้านกันดีกว่าไปเหมือนเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ใกล้ๆตรงแถวเนี้ยนะไปเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าอุ้ยเดี๋ยว <laughs> ไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องพกปืนไปก็ได้ <laughs> รู้สึกรู้สึกช่วงนี้ค่อนข้างระแวงนะครับผมเออเลยต้องถือปืนติดตัวไปด้วยนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะผมลืมปรับผมลืมปรับให้ตัวละครมันไม่ได้ถือปืนนะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่านะครับเดี๋ยวนี้ผมพาพาลิซ่านะครับผมแล้วก็จัสมินเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านสมหมายดีกว่านะครับผมสมหมายก๋วยเตี๋ยวโจ๊ะโจ๊ะนะฮะอ่ะขึ้นรถเลยลูกมาครับมาครับขึ้นรถเลยครับโอเคแวบตอนนี้ผมก็ทำให้เกมไม่เด้งได้แล้วนะทุกคนเออจะบอกว่าผมทำได้แล้วนะครับผมแต่ว่าแมปไม่โหลดแทน <laughs> เกมไม่เด้งนะแต่แมปไม่โหลดแทนมันเป็นยังไงเออไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเหมือนกันนะครับผมอ่ะตอนนี้เราก็มากันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของสมหมายนะครับผมมาครับจอดนี่เลยแล้วกันบังหน้าร้านเขาไหมเนี่ยโอเคครับผมอ่ะลงรถเดี๋ยวเราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่านะครับผมอ้าวสวัสดีพี่สมหมายอ้าวสวัสดีช่างจอร์จมากินก๋วยเตี๋ยวไกลเหลือเกินนะวันเนี้ยอ๋อไม่ไกลหรอกผมเพิ่งย้ายบ้านมาอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆนี่เองอ้าวเหรอย้ายมานานยังอะพี่เพิ่งย้ายมาเมื่อวานเองครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมได้เลยพี่ไม่มีปัญหาว่าแต่ว่าพี่แถวนี้เนี่ยมีงานให้ผมทำหรือเปล่าผมเพิ่งย้ายมาผมยังไม่มีงานทำเลยอะงานเหรอจริงๆมีเยอะนะพี่ลองวิ่ง LINE MAN ดูไหมพี่ช่วงนี้ได้เงินเยอะดีนะ LINE MAN เหรอเออก็เข้าท่าดีนะแล้วมีงานอะไรอย่างอื่นไหมพี่ที่แบบว่าแถวนี้เขากำลังหาคนอยู่อ่ะก็มีขับรถสิบล้อพี่ส่งผลไม้โอ้งั้นเข้าท่าเลยครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเอาก๋วยเตี๋ยวธรรมดาสามชามครับได้เลยครับผมเอาละครับตอนนี้เราก็พาเจ้าจอร์จกับครอบครัวนะครับผมมากินก๋วยเตี๋ยวร้านสมหมายนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวที่น่ากินมากเลยนะครับดูดิใส่ไข่ด้วยนะครับผมมีฟองเต้าหู้ด้วยนะฮะนี่มันก๋วยเตี๋ยวหรือออกเป็นแนวก๋วยจั๊บหรือเปล่า <laughs> น้ำข้นดีนะครับผม นี่ก็กำลังกินกันแบบอร่อยมากเลยนะครับ โอ้ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน ขนาดนั้นกันเลยทีเดียวนะครับ จะว่าไปก็เดี๋ยวเราหางานให้เจ้าจอร์จก่อนดีกว่านะครับผม เดี๋ยวโทรศัพท์ไปหาดิ ฮัลโหลลุง เห็นว่าลุงกำลังรับสมัครคนขับรถสิบล้ออยู่ใช่ไหมเออผมมีคนนึงนะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไปหาลุง โอเคนะ ได้เลยได้เลย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ให้สมหมายนะครับผมหางานให้เจ้าจอร์จแล้วทุกคน เป็นงานขับรถสิบล้อนะครับผมส่งผลไม้เนี่ยเป็นสวนแบบว่าติดกับของเราเลยนะครับผมจริงๆสมหมายก็มีนะครับมีขนส่งผลไม้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าลุงนะฮะลุงนี่ส่งเป็นสิบล้อเลยนะแต่ของสมหมายนี่ส่งแค่กระบะนะครับผมส่งแค่ไม่กี่ตันนะครับเนี่ยจริงๆอ่ะเกมไม่เด้งนะแต่ว่าตอนนี้ map ไม่โหลดครับผมเห็นไหม เห็นพื้นไหมคือเวลาเราโหลดรถเยอะเนี่ย มัน มันอันนี้ครับผม map มันไม่โหลดเนี่ยผมต้องพยายามลบรถออกแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ยมันถึงจะโหลดเนี่ย <laughs> ไม่รู้เป็นไรพยายามแก้มา สามสี่ วันแล้วทุกคน จนหลายอาทิตย์แล้วทุกคน ตอนนี้ก็เกมไม่เด้งแล้วนะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมโอ้ขอบคุณมากเลยพี่สมหมายใครแก่กว่ากันวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดิ <laughs> เดี๋ยวจริงๆเจ้าจอร์จแก่กว่านะครับผมจะเรียกพี่สมหมายไม่ได้เอาใหม่อุ้ยขอบคุณมากเลยสมหมายก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยไม่เป็นไรช่างจอร์จตอนนี้ผมโทรบอกลุงแล้วนะเริ่มงานได้วันนี้เลยอุ้ยขอบคุณมากเลยสมหมายไว้วันหน้าเดี๋ยวเลี้ยงเบียร์ตอบแทนนะโอ้ยไม่เป็นไรครับเรื่องแค่นี้จิ๊บจ้อยไปเดี๋ยวเราก็พาลูกเมียไปส่งที่บ้านก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำงานใหม่กันนะครับงานใหม่ที่เราได้วันนี้ก็คือเป็นคนขับรถสิบล้อนะครับผมขนส่งผลไม้เนี่ย ไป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 กลับบ้านกันก่อน โอ้ยประตู <laughs> ประตูด้านนี้ทำไมไม่ได้ปิด ไปกลับบ้านกันก่อนครับ สมหมายบอกว่า งานอยู่หน้าบ้านเองนะครับผม ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลเลยนี่ไงทุกคนนี่ เจอแล้วทุกคนครับ นี่ไงรถสิบล้อนะครับผมกำลังกำลังขนส่งผลไม้อยู่เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราเอารถเข้าบ้านก่อน งานอยู่หน้าบ้านเราเลยนี่หว่าทุกคน ใช่ไหม ใช่เลยครับงานอยู่หน้าบ้านนี่เองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลบรถออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่โหลดเกมนะฮะเดี๋ยวมันจะไม่โหลดแมปเนี่ยครับผม โอเคเดี๋ยวไปทำงานก่อน ไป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 เออสวัสดีครับลุง เออผมมาตามที่สมหมายบอกครับผมมาสมัครงานเป็นคนขับรถสิบล้อครับอ๋อได้เลยได้เลยจะเริ่มงานได้เลยนะจะไปส่งผลไม้ให้หน่อยไปส่งที่ค่ายทหารน่ะฝากด้วยละกันขับระมัดระวังด้วยนะได้เลยครับลุงไม่มีปัญหาโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มงานกันเลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราต้องไปส่งผลไม้นะครับผมดูดิ ผลไม้เต็มคันรถเลยเนี่ยโอ้โห ยอดสุดยอด ไปเดี๋ยวเราไปส่งผลไม้กัน คันนี้ก็เป็นรถสิบล้อเลยครับผม ถ้าใครอยากได้ mod ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของเจ้าของไว้ให้นะครับ ด้านล่างนะครับผม ก็ใครอยากได้รถนะครับ ก็ลองติดต่อเจ้าของ mod ไปนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปส่งที่ค่ายทหารนะครับผม ค่ายทหารเนี่ยมันสามารถไปได้หลายทางนะครับทุกคน แต่ว่า จี พี เอส มันก็จะเปิดนะว่าทางไหนใกล้ที่สุดนะครับ อ่า เขาบอกว่าทางนี้ใกล้ที่สุดนะครับทุกคน เราจะต้องอ้อมโลกสักนิดหนึ่งนะฮะ จริงๆออกทางซ้ายก็ได้นะเนี่ย ออกทางซ้ายมาวนนี่แล้วก็ออกนี่ แต่ว่าทางโค้งมันเยอะนะครับ จริงๆออกขวาก็ได้นะ เนี่ยออกขวาไปทางเนี้ย ไปครับผม แต่สามชาตินิดนึง <laughs> บีบไม่เป็นว่ะ <laughs> สามชาติสามชาติ อ่า <laughs> สามชาติสักนิดนึงนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็ยาวไปครับ ทางอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่ารถไม่เยอะดีนะครับ ไปวิ่งบนถนนใหญ่รู้สึกว่ารถมันเยอะไปหน่อยนะครับผม ผมก็เลยมาวิ่งทางนี้นะครับ เป็นทางดินนะครับผม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ารถน้อยดีนะครับ ไม่เจอตำรวจด้วยนะครับ ไปตรงนู้นเสี่ยงเจอตำรวจนะครับผม ตำรวจชอบปรับนะครับ แต่ว่าเราขับเร็วเกินกฎหมายกำหนดไง <laughs> สิบล้อซิ่ง สิบล้อซิ่ง ไปครับ ยาวไป ทางนี้เราก็จะได้เห็นแบบว่าวิวทิวทัศน์นะครับผม ดูเป็นธรรมชาติดีนะทุกคน เออ เดี๋ยวลองขับมุมมองบุคคลที่หนึ่งดิ นี่จะบอกว่าข้างในพวงมาลัยแต่งด้วยนะครับผม หน้าปัดยังเป็นหน้าปัดรถซิ่งเลย <laughs> หัวเกียร์แต่งด้วยนะครับ โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว เออ ขับมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็ดีเหมือนกันนะทุกคน มันดู มันดูแบบว่าสมจริงดีครับ ไปไปไปยาวไปยาวไป เสียง เสียงรถไม่ค่อย ไม่ค่อยดังเท่าไหร่เลยวะ ปกติเสียงรถสิบล้อมัน มันจะดังกว่านี้นะครับ หมายถึงของจริงอะนะ เออ ผมไม่ได้ลงเสียงอะไรไว้เลยนะครับ โอเคครับ แซงไป เย้ ตรงนี้มีจักรยานด้วย ออกกำลังกายกันแต่เช้าเลยนะครับผม เราก็ทำงานกันแต่เช้าเลยเหมือนกันนะครับ ตื่นมาแล้วก็ได้งานเลยนะครับ ถือว่าโชคดีนะทุกคน ถือว่ามีเพื่อนบ้านดีก็โชคดีมีชัยไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผม ใครๆก็อยากมีเพื่อนบ้านที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ช่วยกันนะ เอ้ย ตรงนี้ อ๋อ เลี้ยวถูกแล้ว นึกว่าจะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานี่ขึ้นเขาเลยนะเนี่ย ระยะทางทั้งหมด สามกิโลเมตรนะครับผม ทางดีๆมีไม่ไปครับ มาทางลัด <laughs> ผมว่าทางนี้มันใกล้กว่าไง คิดว่ามัน มัน มันน่าจะเร็วกว่านะครับ เพราะว่าระยะทางมันสั้นกว่า แต่ จี พี เอส มันให้เราอ้อมโลกนะครับ มันให้เราไปทางดีๆนะ อันนี้ผมใช้ จี พี เอส แบบ จี พี เอส ประเทศไทย <laughs> ลัดป่าลัดเขาลัดนาเข้าไปทั่ว ไปครับผม ยิงยาวไป เนี่ยรถไม่เยอะดีเห็นไหม ขับมาตั้งนานเพิ่งมีรถสวนกันอยู่สองสามคันเองเฮ้ยตำรวจ ตำรวจมาจากไหน เดี๋ยวก่อน ตำรวจมันไล่เราหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยไม่ได้ไล่เราเขาไล่มอเตอร์ไซค์ อุ้ยชนเลยว่ะเฮ้ยชนเลยอะทุกคน โคตรโหดโคตรโหด ตำรวจโหดมาก สงสัยสงสัยเออวิ่งจับยาบ้าอยู่นะครับผม ชนตุ้มเลยนะทุกคนนะ ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าตำรวจจะมาจับเราหรือเปล่า <laughs> ดูดิตามติดชีวิตตำรวจครับตอนนี้เอ้าเอ้าเอ้าเอายังไงอะยังไงนะเอ้า <laughs> ตำรวจจับโจร <laughs> กลายเป็นว่าตำรวจชนก้อนหินกระเด็นครับผม เอออ่ะ เฮ้ยเฮ้ยดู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  ดูตำรวจไล่จับโจรก่อนครับผม ไงมันไปทางนู้นแล้วอะ อดดูต่อเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะจบยังไงนะครับ แต่ตำรวจบอกเลยว่าน่าจะจับโจรไม่ได้นะเพราะว่าขับรถแย่มากเลย <laughs> ทางมีตั้งกว้างไปชนก้อนหินเฉย เออ อ่ะเราก็ขับรถกันต่อไปนะครับผมช่วงนี้เป็นไงกันบ้างครับ สถานการณ์โควิดแบบนี้นะฮะ ได้วัคซีนกันหรือยังครับทุกคนตอนนี้ผมได้วัคซีนครบสองเข็มแล้วนะครับรู้สึกตัวเองเนี่ย เอ่อเริ่มมีภูมิคุ้มกันนะครับก็เลยกล้าออกไปไหนบ้างแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้ผมอาจจะ อาจจะแบบว่าไปถ่าย vlog นะทุกคนจริงๆอยากทำมานานแล้วแต่ว่า ยังไม่มี feel สักทีนะครับผม ก็เลยแบบว่าทุกคนสนใจอยากดูกันไหมแบบผมก็จะถ่ายชีวิตประจำวันว่าวันนึงผมทำอะไรบ้างนะครับ ผมไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยผมก็จะถ่ายลงอะไรเงี้ยนะ อยากทำแบบว่า เป็นแนว vlog นะครับผมหรือว่า vlog อะนะครับ ถ่ายวิดีโอเป็นชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่าไงก็เลยมาซาวเสียงก่อนนะครับ ทุกคนอยากดูกันหรือเปล่าทุกคน ถ้าทุกคนอยากดูนะครับช่วยกันกดไลค์กันสักหน่อยนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วก็พิมพ์เม้นต์มาบอกกันหน่อยก็ได้นะครับผมว่าพี่อั๋นผมอยากดูอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เผื่อแบบว่าผมอาจจะเข้ากรุงเทพนะเข้าไปในเมืองนะไปถ่ายพวก รถดริฟต์อะไรอย่างเงี้ยนะเออเผื่อทุกคนอยากจะดูกันนะครับ ตอนนี้ผมได้วัคซีนสองเข็มแล้วไงก็เลยอยากจะเดินทางไปเที่ยวบ้างนะครับผม ตอนแรกยังไม่ได้วัคซีนนี่คือแบบไม่กล้าไปไหนเลยทุกคนอยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านจนเป็นโรคเบื่อบ้านไปแล้วตอนเนี้ย <laughs> ให้ตายเถอะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วทุกคน เยี่ยมยอด ถึงแล้วทุกคนครับ อ่าพี่เปิดประตูให้หน่อยดิพี่
Sir, leave the area now!
เอาผลไม้มาส่ง
This is for authorized Personnel only.
อะไรของคุณเนี่ยฮะ บอกให้เปิดไอ้นี่ให้หน่อย
I'm not going to say this again.
เฮ้ย มันจะยิงเราว่ะ มันจะยิงเราว่ะ
Leave.
ลบแม่งเลย <laughs> มันจะยิงเราอะ ลบมันเลยนะครับ ปกตินี่เข้ามานี่ตำรวจทหารมันจะไม่ว่าอะไรนะ เพราะว่าผมปิดดาวเอาไว้นะครับผม เราก็จะมาวิ่งเล่นในค่ายทหารได้สบายๆเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ขับรถมานะครับผม เข้ามากันในค่ายทหารแล้วนะครับ เย้ เยี่ยมยอด ค่ายทหารนี่เป็นค่ายที่ใหญ่มากนะครับผม น่าจะมีทหารเป็นพันๆหมื่นๆนะฮะ เขาฝึกกันอยู่ที่นี่นะครับ ดูดิ เจ้าจอร์จก็เคยเป็นทหารหรือยังวะ ผมจำไม่ได้นะ ว่าใครมาเป็นทหารบ้าง เหมือน เหมือนมีสมหมายนะ เหมือนมีสมหมายกับ กับจอนนี่มั้ย เจ้าจอร์จเนี่ยเหมือน เหมือนยังไม่เคยปะ ผมก็จำไม่ได้วะทุกคน อ่ะ ตรงนี้ผมจะต้องผ่าไป <laughs> ฝ่าไปทางนี้นะครับผม แล้วก็เลี้ยวขวา โอเค ประตูไม่ยอมเปิดอ่ะ ผมชนหักเลยแล้วกัน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราผลไม้มาลงตรงนี้นะครับผม มา เดี๋ยวเราหยิบผลไม้ลงมาตรงนี้เลยนะครับ เอามากองไว้ อ้าว ดูเหมือนเยอะ ดูเหมือนเยอะแต่ไม่เยอะนี่หว่า นี่ครับ เอามากองไว้ข้างล่าง อ่า เรียบร้อยครับทุกคน แล้วภารกิจในวันนี้เราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ เอาแตงโมเอาส้มมาส่งนะครับผม อ่า มาไว้ให้ทหารไปกินกันนะครับ นี่จะบอกว่าไอ้รถสิบล้อเรานี่เป็นรถสิบล้อซิ่งนะครับ ดูดิ มี มีค้ำด้วยนะครับผม มีค้ำท้ายนะครับ ไม่มีฝาท้ายแต่มีค้ำท้าย <laughs> ดูท่อที่ออกมาซะก่อนนะผม ท่อใหญ่มากนะครับ นี่ใครอยากได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับผม ทิ้งลิงก์ Facebook ของเจ้าของไว้ให้นะฮะ มีท่อออกตรงนี้ไม่พอนะ มี มีตรงนี้ด้วย มีข้างหลังด้วย มีข้างหลังอีกสี่ท่อนะครับผม มีท่อตรงนี้อีก กี่ท่อวะเนี่ย สอง สี่ หก หก อันนี้ท่อหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ท่อ เจ็ด มีเจ็ดท่อนะครับผม โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น <laughs> แต่กระจกนี่ผมชอบนะ ผมชอบตรงกระจกใหญ่ๆดี แล้วก็เยอะดีนะครับผม อย่างนี้นี่มองเห็นแบบว่าสบายๆเลยนะครับ เอาละครับ ภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับผม ไปไปไป ไปครับ กลับบ้านกันหน่อย กลับบ้านนี้กลับทางไหนดีอะ จริงๆมีทางหลายทางมากเลยนะครับผม นี่เขาให้เรากลับทางนี้มันใกล้กว่าเห็นปะ หรือเราจะกลับทางทางนี้ทางที่เรามา เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมดูก่อน จี พี เอส มันจะให้ไปทางไหน <laughs> มาดูก่อนนะว่า จี พี เอส เขาจะพาเราไปทางไหนกันแน่นะครับ ผมอาจจะวิ่งทางทางที่เขาบอกมาตอนแรกนะ เออ แล้วก็เหยียบมิดเลยครับ เพราะว่ารถเปล่าไง อ่า รถเปล่ามันก็ไม่หนักอะไรนะครับผม วิ่งกันแบบชิวๆไปเลยนะครับ ร้อยยี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ไปครับผม ยิงยาวไป ไปยาวไปยาวไป โอ้โห เข้าโค้ง เข้าโค้ง เห็นแบบนี้รถบรรทุกคันนี้ก็ซิ่งอยู่เหมือนกันนะครับ วิ่งกันร้อยยี่เลยนะครับผม ไปครับผม ส่งผลไม้เสร็จแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า <laughs> ไม่เปิดรั้วให้เราดีนัก ชนหักซะเลยนะ ไปครับ ยิงยาวไป เออ ผมมาเส้นนี้แล้วกันนะครับผม ยาวไปครับ นี่มีรถทหารวิ่งอยู่แถวนี้ด้วยเห็นปะ เดี๋ยววันหน้าผมทำคลิปอีกดีกว่านะครับผม เป็นคอนเทนต์เดิมนะ ตามติดชีวิตรถทหารอะไรแบบนี้นะ เออ อยากรู้ไหมครับว่ารถทหารเนี่ยเขาจะวิ่งไปไหน เออ เดี๋ยววันหน้าทำคลิปนี้ดีกว่านะครับผม เมื่อก่อนนี้เคยตามทั้งตำรวจ ทั้งรถถัง ทั้งทหาร หน่วยสวาทอะไรอย่างนี้นะครับผม รถดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ยนะ เคยตามมาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับผม พิมพ์ค้นหาไปก็ได้ว่ายามาตั้ม แล้วก็เว้นวรรคตามติดชีวิตนะครับผม ผมทำไว้หลายตอนอยู่นะฮะ อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวหรือเปล่า อ่า เราเลี้ยวขวา เอ้ย เลี้ยวซ้ายนะครับผม ผมนี่หลงลืมๆไปแล้วเนี่ย ซ้ายขวานี่เริ่ม เริ่มเบลอ <laughs> เริ่มเบลอกระมอดไปแล้วตอนนี้ ขับมุมมองบุคคลที่หนึ่งดีกว่า นี่ถึงกระจกจะใช้งาน อุ๊ย อื้อหือ <laughs> เดี๋ยว เราชนเขาทำไมเรากระเด็น <laughs> สิบล้อกระเด็นเฉย <laughs> เออ แปลกดีว่ะ ปกตินี่สิบล้อชนชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาจะกระเด็นนะ อันนี้สิบล้อกระเด็น <laughs> เป็นไปได้ยังไงครับผม เหลือเชื่อมากเลยนะ อัศจรรย์จริงๆ <laughs> โอเคครับผม เหยียบมิดเลย ไป นี่พวงมาลัยซิ่งด้วยทุกคน มีปุ่มด้วยนะ ไม่รู้ปุ่มอะไร ปุ่มในตัดหรือเปล่านะฮะ เออ ถ้ารถคันนี้มีในตัดที่ผมว่ามันเลยนะทุกคนนะ เอ้ย ผมว่าเหมือน เหมือนจะมีนะ ไหนลองดิ เฮ้ย ปุ่มในตัดว่ะทุกคน โอ้โห ไปครับ สิบล้อติดในตัด โอ้โห <laughs> วิ่งสองร้อยอ่ะ โอ้โห เอ้า <laughs> ไหนบอกเกมไม่เด้งวะ <laughs> ค้างไปเลย โอ้ย ตายตายตาย จะมาถึงที่หมายอยู่แล้วเชียว ตอนแรกก็ว่าเกมมันไม่เด้งนะทุกคน แต่เกมมันก็ยังเด้งอยู่เนี่ย เออ อันนี้ก็พยายามเต็มที่แล้วนะทุกคน พยายามเต็มที่แล้ว เอาแซงมอไซค์ครับผม แหม มอไซค์คันนี้นี่มันไม่หลบสิบล้อเลยว่ะ เออสิบล้อต้องต้องเป็นคนหลบเองซะซะงั้นนะครับผม แล้วเป็นไงตอนนี้ผมผมผมติดติดติดอ่างเฉยเลยเฮ้ย เป็นอะไรของกูวะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับบ้านกันดีกว่านะครับผม ตรงนี้นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับไปครับเลี้ยวซ้ายไป อ่านี่ต้องขอบคุณสมหมายเลยนะที่หางานให้เจ้าจอร์จนะครับผม นี่ถ้าไม่ได้สมหมายนี่เจ้าจอร์จก็ไม่รู้จะไปทำงานอะไรเลยนะครับผม ไปไปเดี๋ยวเรายิงยาวกลับบ้านกันดีกว่าทุกคนครับ ไปครับกลับบ้านกลับบ้าน ตรงนี้เห็นไหมรถมันเยอะนะครับ ถ้าเราไปเส้น เส้นในนั้นน่ะ เส้นทางลัดอะมันจะไม่ค่อยมีรถเนี่ยครับผม มันก็จะวิ่งได้เต็มที่แต่ก็ไม่ถึงกับเต็มที่นะเพราะว่ามันเป็น ถนนแบบว่า ถนนดินไงมันไม่เรียบเหมือนลาดยางนะครับ โอเคเดี๋ยวบีบแตรให้สมหมายนิดนึง อ่าพี่สมหมาย ขอบใจมากพี่สมหมาย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเรียกพี่สมหมายได้ไงวะ จริงๆสมหมายมันจะอ่อนกว่าจอร์จนะทุกคนจอร์จนี่เหมือนแก่กว่านะทุกคนครับ เออผมไปผมไปเรียกพี่ได้ไงวะ <laughs> จริงๆจริงๆเจ้าจอร์จแก่กว่านะครับผม โอเคทุกคนมาถึงแล้วครับ เรียบร้อย โอเคครับผม ได้งานแล้ววันนี้ เป็นคนขับรถสิบล้อนะครับ อ่ะแล้วลุงไปไหนแล้ววะเนี่ย ลุง <laughs> ป้าป้าลุงแกไปไหนอะป้าแม่เรียกฉันซะป้าเลยนะฉันยังไม่แก่สักหน่อยลุงแกไปทำธุระน่ะมีอะไรหรือเปล่าอ๋อผมเอากุญแจรถมาคืนนะครับเอาฝากฉันไว้ได้นะเดี๋ยวฉันคืนให้โอเคครับผมฝากด้วยนะครับผมวันนี้หมดแล้วทุกคนงานเราก็โอเคครับผมวันนี้ก็หมดแล้วนะครับงานเรานะครับวิ่งส่งผลไม้นะครับผมกับรถสิบล้อเนี่ยก็เห็นมีหลายคนขอมานะครับก็จัดให้นะครับผมตามคำขอนะฮะขับรถสิบล้อเนี่ยมีใครอยากจะให้ทำอาชีพอะไรอีกก็ ลองเม้นบอกกันได้นะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับบ๊ายบาย